ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับ โจโย่งเด้อครับ มื้อนี้สิมาแนะนำเมนูที่มีชื่อว่า อ่อมขมเนื้อ
Wow.
ครับวัตถุดิบของเราก็มีเนื้อเด้อครับ หั่นไว้แล้วครับ ผสมกับตับกับคันแทนาครับผม
Okay. Yeah.
อ้าวอันนี้ก็แม่นผักชีลาวเด้อครับ กับต้นหอมครับ หั่นรวมกันไว้แล้วครับผม อันนี้ก็ใบโหระพากับใบผักอีเลิดครับผม ใบชะพลู อันนี้เป็นเลือดครับผม ใบไส้อ่อมมันจะสิได้ข้นๆเด้อครับผม อันนี้ก็เพียสิได้ขมๆครับผม อันนี้ก็มีสามเกลอครับ ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็พริกใส่อ่อม แล้วก็พริกไว้ใส่ลูกโดดครับผม มื้อนี้ใส่ลูกไปก่อน มื้อหน้าจั่งใส่แม่โดด เครื่องปรุงของเราก็มีข้าวคั่วเด้อครับ รสดี ชูรส น้ำปลา เกลือครับผม อ้าวก็ไปทำกันได้เลยครับผม ครับ โอ้ ข้าวขึ้นดอกพี่น้อง คุยข้าวจักหน่อยกันครับผม เดี๋ยวข้าวสุกแล้วก็สิอ่อมต่อเลยครับผม นี่ครับ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้แล้วครับผม เดี๋ยวก็อ่อมต่อเลยครับผม อ้าวก็ต้มน้ำให้เดือดได้ครับผม ใส่เกลือครับลงไปครับ สามเกลือครับผม ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าครับผม โอ้ อากาศเป็นสีเย็นๆเนาะมื้อนี้พี่น้อง เพียลงไปเลยครับผม นี่ขมๆครับผม เติมเครื่องปรุงเลยครับ ชูรสครับ รสดีครับ น้ำปลาครับ ใส่เลือดครับผม
Wow.
ลูกโดดกับพริกครับ ลงไปเลย บ่แม่นแม่โดดเด้อันนี้ ลูกโดด
Okay. Yeah.
ใส่เนื้อเลยครับ น้ำกำลังเดือดแล้วครับ ใส่เนื้อลงไปเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ้าวเฮาก็ชิมรสชาติเบิ่งเด้อครับ รสชาติก็เอาที่เธอสบายใจโลดครับ มักแนวใดก็เอาแบบนั้น ก็ใส่ต้นหอมครับผักชีลาวครับผมลงไปครับ ใบผักอีเลิดครับผม ใบโหระพาครับผมรวมกันลงไปเลยครับผม รสชาติก็แซ่บแล้วครับผม ไผมักรสใดก็ปรุงแต่งตามใจชอบได้ครับ โอ้หอมครับพี่น้อง หอมห่วยห่วย อ้าหิวข้าวแล้ว <laughs> น้ำลายไหล ข้าวก็สุกแล้วเหลือแต่อ่อมบาดนี้ เอาก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอ่อมเฮาครับ โอ้หอมห่วยห่วย ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อบาดนี้ เรียบร้อยครับผม
Wow.
มาบาดนี้ก็มาตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้องบาดที่ เตรียมโตสิกินครับบาดนี้ โอ้หอม หอมผักซี่พี่น้อง ผักซี่ผักอีเลิดใบโหระพาเข้ากันปานหยัง ผู้ใดมักผักใดก็ใส่เด้อครับ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าผมมักกินผัก เลยใส่หลายจักหน่อย อ้าวตกแต่งหน้าด้วยข้าวคั่วจักหน่อยเด้อพี่น้อง จะได้หอมๆกินข้าวคั่ว หอมห่วยๆสดแซ่บๆบาดทีนี้น้ำร้อนๆ ไปเรียบร้อยพี่น้องบาดนี้ไปกินข้าวนำกันครับบาดนี้ปะปะปะ
Wow.
ครับสวัสดีครับพี่น้องโจโย่งเด้อครับผม มามื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง อ่อมขมครับ อ่อมเนื้อ อ่อมขม มาครับกินข้าวนำกัน อืมแซ่บครับ อ่อมใส่เพียครับ มีเนื้อ มีตับ มีคันแทนาอ่อมแทมกัน พากันกินข้าวแล้วไปนอนครับ ถ้าได้มากินพร้อมกันมาจะกิน ความเหนื่อยความดำ
Okay. Yeah.
ลูกโดดครับ แซ่บสดน้ำหอน โดด ทั้งฮ้อนทั้งขมครับ แซ่บครับ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าเด้อครับสิได้หยังมาเฮ็ดกินครับผม ก็อยู่ดีสำบายกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ